โรงเรียนทับปุดวิทยาจัดกิจกรรมปั่นการกุศล สี่สิบ ปี สี่สิบ กิโลตะลุยถิ่นทับปุด ปั่นวัดใจไหว้พระธาตุบางเหรียง ที่โรงเรียนทับปุดวิทยาอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา นายทัชเวชจันทร์สุขศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบสี่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานการกุศล สี่สิบ ปี สี่สิบ กิโล ปั่นเพื่อน้องทับปุดวิทยาตอนตะลุยถิ่นทับปุด ปั่นวัดใจไหว้พระธาตุบางเหรียง โดยมีนักปั่นในจังหวัดพังงาและในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นายสุนทรรักเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนทับปุดวิทยากล่าวว่า ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีของโรงเรียนทับปุดวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาประจำอำเภอทับปุด ทางโรงเรียนจึงร่วมกับชมรมศิษย์เก่า และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานเลี้ยงพบปะสังสรรค์ สี่สิบ ปีทับปุดวิทยาในค่ำคืนนี้ อีกทั้งเพื่อเป็นการจัดหารายได้ สมทบทุนให้กับโรงเรียนทับปุดวิทยา ในการสนับสนุนด้านการศึกษาของเด็กนักเรียน นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมสุขภาพ ให้ผู้ที่เข้าร่วมมีความสมบูรณ์แข็งแรง และยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ของอำเภอทับปุดอีกทางหนึ่งด้วย โดยใช้เส้นทางจากโรงเรียนทับปุดวิทยา ผ่านตลาดเทศบาลตำบลทับปุด มุ่งหน้าสู่พระธาตุบางเหรียง ก่อนที่จะย้อนกลับมาสู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง รวมระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร
วิทยานะครับรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกัน ที่โรงเรียนทับปุดวิทยานะครับขอทุกท่านจงประสบ และอานิสงส์แห่งบุญกุศลของท่าน ขอให้ท่านที่เคารพทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความ ดีมีสุขตลอดไปนะครับอย่าลืมครับอย่าลืมกลับมาทับปุดวิทยารับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับและขอประชาสัมพันธ์ต่อท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับทีนี้เรายังมีสี่สิบปีทับปุดวิทยาด้วยคอยเกี่ยวนะครับวงไม้หลาท่านที่มีบัตรแล้วเชิญเลยครับท่านที่ยังไม่มีบัตรนะครับจับจองกันได้นะครับที่โต๊ะลงทะเบียนโรงเรียน โต๊ะนะครับโลละจองโต๊ะนะโต๊ะละหนึ่งพันหกร้อยบาทท่านที่ไม่จอง